หลังจากที่เราไปทริปอะไร
อีสานเขียววะ
ไม่ใช่อีสานเขียว คนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นทริปอีสานเขียว แต่ของเราเนี่ยทริปอาบน้ำไม่ได้ โอ้โหมันอาบไม่ได้จริงเนี่ยโอ้โหแผลเต็มตัวเลย
ทำไม
ก็หลังจากที่พี่เฟรมได้ทำคลิปลงใช่ไหม
ใช่
ว่าเฮ้ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมรถมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ผมก็จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ผมว่าทำไมเราถึงล้มใช่ไหมก็วันนั้นน่ะคือเราโพสต์ว่าเราไม่เคยแบบว่าได้ไปอีสานเขียวเลย แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะเราไม่เคยได้ไปเลย ก็เลยแบบเฮ้ยพี่เกมไปขี่รถเล่นกันพวกพี่แบงค์พวกน้องอั๋นไปขี่รถเล่นกัน เราก็เลยคิดอยากจะไปเออเรากำลังจะใส่อาร์มยนต์แล้วคืออาร์มยนต์กำลังจะใส่แล้วแบบพี่เกมก็บอกว่าเฮ้ยมาตอนนี้ยังทัน เพราะว่าออกกันสี่โมงใช่ไหมตอนนั้นประมาณเกือบบ่ายสามนะ
อ่า
เออเราก็ตีไปให้ขี่รถไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เราก็เลยแบบว่าจะได้ขี่รถเล่นกันให้สนุกสนุกก็เลยแบบอยากไป พอไปแล้วนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมก็คืออะไรผมจะเล่าให้ฟังโอ้ ลุกโอยนั่งโอยตอนนี้ก็คือรถพี่เฟรมเครื่องแตกนะครับผมเออหรือว่าภาษาเราเรียกอะไร เครื่องโบ๊ะเออ
โบะ โบะ
มันโบ๊ะซอสไหลนะครับผมเออพอเครื่องคันข้างหน้าแตกใช่ไหมเครื่องคันข้างหน้าโบ๊ะมันมีน้ำมันอะน้ำมันเครื่องอะเออน้ำมันเครื่องแบบ
ใช่ อ่า
<laughs> มันมีแบบว่าน้ำมันเครื่องอะเต็มพื้นเลย มันก็ไม่ถึงกับว่าเต็มพื้นหรอกอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาให้ดูแล้วกัน
อ่า
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ
อ่า
อืมเนี่ยมันออกรูแค่นี้เอง รูไม่ใหญ่รูรูไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่รูแค่นี้เอง
โอ้โห
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่ละ
หยดสองหยดเองน้ำมันเครื่องอ่ะมันไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเออก็รูประมาณนี้แหละน้ำมันเครื่องออกมาตอนแรกเนี่ยเห็นแบบควันออกเราก็นึกว่าเฮ้ยรถพี่จ๊อบนี่ยางแตกหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ เราก็เลยแบบตัดสินใจกำเบรกพอผมกำเบรกปุ๊บปุ๊บเนี่ยกำปุ๊บผมนี่ล้มลงไปเลย
อืม
ล้มแบบกิ้งเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะผมอ่ะก็สภาพรถเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเอาวิดีโอให้ดูเลยดีกว่านะ
อ่า
เออ โอ้ โหเจ็บมากเลยคือตอนนี้อยู่เลนซ้ายใช่ไหมผมไม่ได้หมอบนะทุกคนถ้าคนไหนเคยดูตอนผมหมอบเนี่ยคือเราจะหมอบแบบมิดเลยนะมุมกล้องเราเนี่ยมาดู
มิด
มุมกล้องเราเนี่ย จะเห็นแต่ตรงนี้เลยคอนโซลตรงนี้เลย
อ๋อ
มันจะไม่เห็นแบบข้างหน้าอย่างนี้ คือเวลาผมขี่เนี่ยก็เอ็นนิดนึงแต่ไม่ถึงกับว่าหมอบลงไปเอออ่ะอันนี้คือผมขี่ตามตอนนี้คือตบขวาแล้วนะตบขวา
อืม
ไง ปึ๊บ เนี่ยตบซ้ายปุ๊บเป็นไงอาการรถมีควันนะครับผม ที่เห็นนี่คือน้ำมันเครื่องนะ ที่เห็นนี่คือน้ำมันเครื่องนะตบซ้ายเพื่อหวังผล เห็นไหมเป็นไง พอมีควันปุ๊บเนี่ยแล้วรถเสียอาการเรานึกว่าเฮ้ยพี่จ๊อบยางแตกหรือเปล่าเห็นคุมรถไม่ได้เราก็เลยรีบกำเบรกดู จี พี เอส ทุกคน หนึ่งร้อยแต่ว่าหน้าใหม่เนี่ยประมาณร้อยยี่นะร้อยยี่ได้นะครับผมอ่ะ ปึ๊บ ผมกำเบรกเนี่ยทุกคนจังหวะนี้ผมกำเบรกอ่ะพอกำเบรกปุ๊บเนี่ยผมแถอ่ะดูดูดูปุ๊บ โอ้ขอนั่งก่อนได้ไหมวะ <laughs> ขอนั่งก่อนได้ไหมดูดูมือขวาผมปุ๊บกำเบรกปุ๊บล้ม เนี่ย
อืม
อ่ะแล้วผมบอกก่อนนะครับผมว่าจังหวะที่ผมลุกขึ้นเนี่ยคือผมไม่ได้แบบดูดูร่างกายตัวเองก่อนอันนี้ไม่แนะนำนะอันนี้ไม่แนะนำถ้าคุณล้มอย่างนี้คืออยากจะแนะนำให้ลงไปนอนก่อนนะไปนอนข้างทางก่อนไม่แบบว่าแนะนำให้วิ่งเหมือนผมนะเพราะว่าคือเราล้มกันมาบ่อยแล้วใช่ไหมเออถ้าแบบว่าเฮ้ยรู้แบบว่าไม่เจ็บไม่อะไรเนี่ยแต่ตอนแรกผมไม่รู้หรอกก็เลยแบบวิ่งไปดูก่อนอ่ะ นึกว่าตาย <laughs> ใครเห็นก็ว่าตายครับผมช็อตนี้อ่ะ นี่ผมรีบไปดูพี่จ๊อบ อู้ สภาพสภาพไม่น่ารอด กูตกใจรถคันนี้มาก
พี่จ๊อบเป็นไรปะ พี่จ๊อบ
อ่ะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยตัดไปอีกทีนึง
พี่จ๊อบ พี่จ๊อบเป็นไรปะ พี่จ๊อบ เปิดหมวก
พี่พี่เป็นไรไหมครับพี่ เป็นไร เจ็บมากไหมพี่ ของคนละขั้นบอกคิดว่าผู้เกี่ยวคนละขั้นบอกครับ
คนละคันพี่ล้มเหมือนกัน ประมาณนี้ทุกคนก็คือ มันลื่นน้ำมันเครื่องอ่ะนะลื่นยังไงก็คือลื่นอ่ะและอย่างนึงเนี่ยคือถ้าใครเคยขับรถเราเนี่ยมันมันมันเบรกแล้วมันลื่นอยู่แล้วอ่ะมันแทบไม่อยู่เลยนะครับผมแล้วทีนี้เราไปเจอน้ำมันเครื่องใช่ไหมมันก็เลยทำให้ล้อหน้าเนี่ยลื่นพอลื่นปุ๊บเนี่ยกำเบรกมันก็ล้มแบบมันฟึ๊บไปเลยอ่ะเออประมาณนี้ ก็รอยแผลที่เห็นก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะ
โอ้โห
นี่ประมาณนี้มีจุดนี้จุดนี้ มีไหนอีกจุดนี้นะครับผมที่ต้องเปลี่ยน เออแล้วก็มีก้านเบรก ปลายแฮนด์ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้มันมีรอยนิดเดียวยังไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ อืมแล้วก็มีท่อทุกคน แต่ส่วนไฟท้ายเนี่ยไม่รู้เป็นไรเนี่ย เนี่ย ใช่ไหม
โอ้โห
หลายคนก็จะแบบเฮ้ยมึงยกล้อล้มหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่ ไร้สาระนะผมยกล้อล้มเนี่ยแบบส่วนใหญ่ก็จะคิดนะว่าเฮ้ยยกล้อล้มหรือเปล่ามึงกะให้ยกล้อล้มอย่างเดียวเลย
อ่า
<laughs> มึงให้กูขี่ล้มก็คือเออก็ประมาณนี้แหละทุกคนที่มันเป็นรอยนะผมแล้วก็มีบางโคนหน้าอ่ะประมาณนี้
โอ้โหหลายชิ้นขนาดนี้พี่จะซ่อมไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวได้ไงเมื่อคืนไปกดเกมมาเล่นทั้งคืนเลยเจ็บแผลเออเจ็บแผลทำอะไรไม่ได้กะจะเล่นเกมแบบในคอมสักหน่อยมือก็ดันเป็นแผลอีก
ทำไมอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ นี่ลามไปนี่
เออไง มาเนี่ยเนี่ยมีแต่ข้าวน้ำมันเครื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปล้างอืมยังไงเราก็ต้องได้เปลี่ยนชุดนี้อยู่แล้วก็แผลเนี่ยเออเจ็บตรงไหนมั่งก็จะมีตรงมือนะครับผมถ้าใครกินข้าวอยู่ห้ามดูนะทุเรศเกินอ่ะก็เป็นแผลนะก็มีตรงมือแล้วก็หนักสุดเนี่ยหนักสุดจะเป็นตรงท้อง
ใช่ โอ้โห
คือไม่อยากเปิด มันทุเรศโพดมันทุเรศโพดผมไม่อยากเปิดนะผมอ่ะก็มีตรงท้องแบบมันเป็นตรงเหมือนข้อพับอ่ะ
อ๋อ
เออมันมันเลยแบบอยู่ยากนิดนึงตอนนี้ตึงมากทุกคนตึงมากอาบน้ำไม่ได้ด้วยหมอบอกว่าห้ามอาบน้ำอืม
ทำไมวะ
มันไม่รู้ว่ามันทำให้แผลหายากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
อืมแล้วก็มีแผลเล็กๆน้อยๆทุกคนแล้วก็ตอนนี้คือเราปวดข้อมือมาก เนี่ยข้อมือเนี่ยคือผมปวดมากทุกคนมันบวมด้วยเห็นไหม
อ่า
เออมันบวมแล้วทีนี้หมอบอกว่าภายใน สองถึงสาม วัน
อ่า
ถ้าไม่ดีขึ้นให้เราไปเอ็กซเรย์ข้อมือแตกไงตรงเนี้ยเออเนี่ยตรงนี้คือเคยข้อมือแตกแล้วทีนี้อาการเหมือนกันเลยขยับได้ทุกอย่าง
อืม
แต่กระดูกมันแตกตรงนี้เออแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเรามือลง ก็เป็นแผลทั่วไป
อ่า
แต่ลึกนิดนึงมือลึกนิดนึงถ้าถ้าคือข้อมือไม่ไม่แบบไม่ปวดอ่ะถ้าคือข้อมือไม่ปวดเนี่ยเราก็ยังสามารถยกล้อได้
แล้วถ้า บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมใส่ถุงมือแล้วยังเป็นแผลอีกครับพี่
เออเอออีกอย่างหนึ่งผมจะบอกให้เลยทุกคน เราใส่ถุงมือกันนะ เนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าผมใส่ถุงมือนะทุกคนในคลิปแบบเออ เนี่ยเป็นไงสภาพถุงมือ ขาด
แทบจะไม่ได้ช่วยเลยเลย
เออนี่ขนาดมีถุงมือนะเสื้อสองชั้นแขนยาวแล้วก็เสื้อยืดตัวหนึ่งยังขนาดนี้อ่ะถ้าไม่มีนะโอ้ ไม่อยากจะพูดอะทุกคนเออแต่อย่างนึงเนี่ยถุงมือมันเป็นถุงมือฟอกด้วย
อ่า
ฟอกต้องเข้าแล้วแหละขาดไปหมดแล้ว <laughs> ก็มันเป็นถุงมือฟอกนะผมเป็นถุงมือขับพวกรถวิบากหรืออะไรเงี้ยลูกโอยนั่งโอยนะครับผมก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะแต่ถ้าวันนั้นอ่ะเราไม่เบรกแรงถ้าเราหลบพ้นอาจอาจจะไม่ล้ม
แต่
ใช่เราอาจจะไม่ล้มนะทุกคนเพราะว่าเฮ้ยเราก็ไม่คิดนะว่ามันจะเกิดเนาะแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุถูกไหม
ใช่ครับ
ใครไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุวะเออคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะผมไว้เจอคลิปหน้าทุกคนขอตัวลาเพียงเท่านี้นะผมไป ไปเอ็กซเรย์ละ <laughs> ไม่ไหวแล้วปวดมากเลย